สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ชื่นชอบในเกม Ragnarok Mobile เหมือนกันนะครับ คลิปชุดนี้จะเป็นเกี่ยวกับการแนะนำ Item นะครับ ซึ่งผมจะค่อยๆแนะนำไปทีละอย่างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูว่าเรา จะทำความรู้จักกับ Item อะไรนะฮะ มาที่เมนูนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะแนะนำ Item 2 ชิ้นที่สำคัญมากเลยนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ Time Capsule นะครับ ไม่ต้องสนใจว่ามันมี B หรือเปล่านะครับ เพราะมันใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้มันได้จาก Quest มา มันจะเขียนเป็น Time Capsule B นะฮะ อันนี้คือ Flash Stick นะครับ อันนี้ Time Capsule เนี่ยใช้สำหรับการ Reset Status ของเรานะครับ ส่วน Flash Stick เนี่ยอันนี้เอาไว้ Reset Skill นะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละอันนะครับ Time Capsule เนี่ย เวลาที่เรา ใส่ค่า status ของเราเข้าไปนะครับใน เนี่ยฮะใส่ strength ใส่ agility ใส่ vis เงี้ยเข้าไปเพื่อให้มันมีค่าตรงนี้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราเกิดเปลี่ยนใจจะเปลี่ยนสายในการเล่นนะจากเดิมอาจจะเล่นเป็นสายแท้งใส่แต่ Vis อย่างเดียว จะเปลี่ยนเป็นใช้ดาบ2มือแล้วเน้น damage เงี้ยครับจะเปลี่ยนมาใช้ strength แทนนะครับ เราก็ใช้ time capsule นะตรงนี้มันก็จะหายหมดเลย มาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ทั้งหมดที่เรามีเคยมาเราก็ใส่เข้าไปใหม่ได้ อันนี้คือการ reset status นะครับ ทีนี้ Flash Stick นะฮะอันนี้เป็น Item สำหรับการ reset skill นะครับ ก็คือลักษณะเดียวกันก็คือที่เราใส่ skill ไว้ครับ ใส่อะไรก็แล้วแต่ไว้นะ แล้วเราต้องการจะเปลี่ยนอย่างเมื่อกี้นี่บอกว่าเปลี่ยนจากสายแท้งนะครับเป็น damage ใช่ไหมครับสายแท้งเนี่ยมันก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ Source Mastery ตัวนี้จะเต็มอะไรเงี้ยที่เราอัพไว้เนี่ย พอเรากดใช้Flash Stick นะครับ มันก็จะ reset ตรงนี้หมดเลย มาอยู่ตรงนี้หมดเลย เราก็จะสามารถใส่ skill เข้าไปได้ใหม่ตามที่เราต้องการในการเปลี่ยนแนวของเรานะครับ อันนี้คือ Item นะครับ2ชิ้นก็คือ Time Capsule กับ Flash Stick นะครับ ใช้ในการ Reset Status กับ Reset Skill นะครับ แต่ว่าผมไม่อยู่หลังอย่างละอันนะครับแต่ผมไม่ทำให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเป็น Item ที่หายากครับ ต้องซื้อใน Cash Shop เอา ซึ่งปกติผมไม่ได้ซื้อหรอก ได้มาจากการปั่นวงล้อหรือไม่ก็ได้จาก ในการทำ quest นะครับ เพราะงั้นอันนี้ รู้ไว้คร่าวๆว่ามันทำแบบนี้นะครับ ใช้อย่างนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ